สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนอกจากที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าอ่ามุ่งหน้าเข้าสู่สองหมื่นผู้ติดตามไปด้วยกันเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ละกันจ้า สองหมื่น subscribe เนาะจ้าแนวทาง หวยลาวสตาร์จ้ามื้อนี้วันที่สิบหกเนาะจ้า อ่ามื้อนี้ วันที่สิบหกหลายแนวทางเด้อจ้าเด้อสนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับ ผลสรุปลาวสตาร์ของวันที่สิบห้ามื้อวานจ้า สำหรับวันที่สิบห้าลาวสตาร์แอดจอยให้ไปที่เด่นแปดเจ็ดวิ่งลูด สำหรับผลจะบนคือ เจ็ดศูนย์สามโอ้โหเจ็ดศูนย์สามของเฮามีเจ็ดศูนย์นี่มาหลักร้อยหลักสิบเนาะสำหรับ อ่าเด่นเจ็ดวิ่งลูดเจ็ดของเฮาอยู่หลักร้อยเนาะจ้า อ่าโอ้โหขาดขาดสามตัวเดียว สามตัวตรง สองสองตัวล่างคือห้าเจ็ดห้าเจ็ดมือนี่จับขู่ผ่านไปเนาะจ้าเขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้าใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้านำไปวิ่งไปรูดได้ล่างเนาะจ้าลาวสตาร์เมื่อวาน ห้าเจ็ดเจ็ดห้าจ้าอ่าส่วนตัวจอนี่ถือว่าพลาดไปเนาะอ่าฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับลาวสตาร์ของเฮามือนี่จะแนวทางสี มาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีหรือบ่มือนี่รอรุ่นอีกที่หนึ่งจ้าก่อนสิไปรับชมกับฝากคำเตือนไว้นิดหนึ่งเราจะแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้ออันนี้ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าถ้าแนวทางรุดบ่อยๆถ้าแนวทางพลาดพลาดบ่อยๆสามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้ารอให้แนวทางเข้าก็ค่อยมาติดตามเนาะ ว่าแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรและก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับมื้อนี้วันที่สิบหกเดือนสาม หก หกเจ็ดจ้า จังใดก็ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทุกการติดตามเลยนะจ๊ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า อ่ามื้อนี้ลาวสตาร์ โอ้โห สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น ศูนย์สี่วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้ะเด่นศูนย์กับสี่ จับคู่ศูนย์มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อ่าติดศูนย์ศูนย์ไว้จ้ะ สี่มีสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด อ่าสี่สี่ติดเบิ้ลไว้จ้ะ สามตัวจ้ะสี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สี่เลขหาม ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่ห้า อ่านี่คือสุดสามตัวบนจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้าสามตัวบนเอสจอยขอเน้นไปที่ศูนย์สี่ห้ากับ สี่ศูนย์สี่สำหรับเบิ้ลศูนย์ศูนย์สี่สี่ขอเน้นไปที่ศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ด สี่หก ศูนย์สอง อ่าเมื่อวานนี่ออกศูนย์สามเนาะศูนย์สามตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านเนาะจ้า ตามด้วยศูนย์สี่ละกันจ้า อ่าโอเคจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดลองนำไป เปรียบเทียบดูอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ะมื้อนี้ขอให้มาปังๆละกันจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยในมื้อนี้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ามื้อนี้รุ่นหลายแนวทางก็ขอให้ ปังๆรวยๆกันทุกๆแนวทางเลยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจากขอบคุณทุกการติดตามนอกจากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า